มาชุดนักเรียนเลย อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าอายุสิบแปดปีครับ
สิบแปด ปีม หกแล้ว อันนี้กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่อยู่กันกี่คน
ครับผม เป็นลูกคนเดียวครับ
คนเดียว แล้วที่บอกว่าอยากจะแบ่งเบาภาระของคุณแม่คืออะไร
ก็คือว่าตั้งแต่แม่แยกทางกับพ่อไปใช่ไหมครับ เหมือนแม่แม่ต้องจ่ายทุกอย่างในบ้านคนเดียวครับผม ผมเลยแบบอยากมารายการนี้เพื่อนำเงินไปให้แม่ครับ
ก็เรียกว่าแบ่งเบาภาระคุณแม่เลี้ยงดูเราอยู่คนเดียว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอ่อลุกขึ้นมาแบ่งเบาภาระคุณแม่บ้าง
ใช่ครับ ครับผม
เตรียมเพลงอะไรมา
จดหมายจากแนวหน้าครับผม
กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึมอุลา ลืมข้าวปลาไม่แลเลียว หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า เอ็ม สิบหก ลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า เอ็ม สิบหก หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที
ครับผม
เป็นยังไงตื่นเต้นไหม
มากครับผม
ตื่นเต้นมากเลย
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ร้องๆผมเห็นมีมีดูมือดู
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่มีเนื้อนะครับแบบ
อะไรฮะ
อ่านจดหมายอ๋อ
อ๋ออ่านจดหมายทำท่าอ่านจดหมาย
เป็นการแสดง
การแสดง
อ่าอ่ะมาฟังความเห็นจาก commentator พี่ตั๊กครับ
ต้องขอบอกเลยนะลูกว่าลูกอายุ สิบเจ็ด แต่เสียงลูกเนี่ยเหมือนรุ่นใหญ่มากเลยนะ
อืม
ขึ้นมาประโยคแรกแล้วแบบโอ้โหอยู่ในโอ้โห คือเสียงเต็ม ฟังแล้วมันฟังแล้วมันเต็มอิ่ม แล้วก็ภูมิใจภูมิใจว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด แต่เนาะร้องเพลงแบบรุ่นแบบว่ารุ่นเก่ารุ่นบรมครูเงี้ยมันฟังแล้วมันชื่นใจแบบที่เด็กรุ่นใหม่แบบเขาสนใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงข้อผิดพลาดในวันนี้ก็มีนะ บางคำมันเหมือนไม่แตะ หรือบางอันเนี้ยแบบเพลงอย่างเพลงเนี้ยมันต้องบางคำมันควรต้องเน้นอะไรอย่างเงี้ยนะแค่นั้นเองค่ะ
อืม
แต่ว่าโอ้โหพลังเสียงมาเยอะมาเต็มมากๆฟังแล้วมันโอ้โหเต็มอิ่มมากๆเลย
อืม
เก่งมากครับลูกครับ
ขอบคุณครับ
ออยเลอร์ครับ
เสียงน้องบีมแน่นแล้วเต็มจริงๆ ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาเลือกเพลงนี้ ด้วยเพลงที่เขาชอบเขาร้องได้ ถ้าเป็นภาษาของออยนะออยจะเรียกว่าเข้าปากคุณแม่
เออเออเออเข้าปาก
เออร้องเพลงเข้าปากเขาร้องได้แบบเสียงเต็มร้องได้เป็นตัวเอง
อืม
ออกมาได้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้ามีนิดหน่อยคือพวกรอเรือลอลิง <chuckles> ใช่ค่ะ
อืม ใช่ใช่
ภูมิใจแทนคุณแม่บีมนะ วันนี้รู้เลยว่าตื่นเต้นน่ะ แล้วก็แบบเขินมากมาอยู่ตรงเนี้ย แต่ก็ตั้งใจมาทำให้คุณแม่นะ
ครับผม
พี่ว่าแม่ดูอยู่ต้องภูมิใจอ่ะ สิ่งที่อยากให้บีมกลับไปทำคือ ถ้ารักในด้านนี้ ซึ่งมั่นใจว่าบีมไปได้นะครับ ฝึกเยอะๆครับลูก ฟังเยอะๆครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี